หนูเชื่อว่าเพลงทำให้คนสองคนที่ไม่รู้จักกันมาเจอกันได้ค่ะ
ชอบคนที่ร้องเพลงกับเราได้เหมือนกันจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์
คลิกกับเราหนูก็เปิดใจอยู่ตลอดเวลา
น้ำเสียงของเขา เขาน่าจะเป็นคนที่อบอุ่น
แถวนี้ไข่เจียวอร่อย คนใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจ
จะหาคนที่แบบรักเราขนาดนี้ได้จากที่ไหน ไม่อยากเสียความรักดีๆไป แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้ว
ทุกความรู้สึกจากบทเพลงรัก จะนำพาให้ทั้งเขาและเธอ พบเจอกัน หอคอยเพลงรัก
เสาร์ที่ หก สิงหาคมนี้บ่ายสองสิบนาทีเป็นต้นไป ดูทีวีกด สามสิบเก้า ดูมือถือกดแอป Sonic ที วี เอช ดี สามสิบเก้า